สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ หมดไปครึ่งปีอย่างรวดเร็วนะเรามาต่อกันเกี่ยวกับเรื่อง อัศจรรย์อัศจรรย์เกิดขึ้นทันทีเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์นะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อของ เอ่อการเป็นบุตรของพระเจ้า ท่านได้รับการเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้านะคะ ก็ จากจากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงว่าเมื่อเราเชื่อ และวางใจในการงานของพระเยซูคริสต์ที่ทรง ถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อชำระล้างความผิดบาปของมนุษย์ แล้วเราก็เชื่อว่าพระองค์สามารถที่จะลบล้างความผิดบาปให้กับเราได้นั้น เราเชื่อด้วยปากและรับด้วยใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าปุ๊บนะคะ ในโลกวิญญาณสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็คือละเราได้ถูกชำระ ถูกไถ่ถอนจากอำนาจความบาปและความตาย แล้วหลังจากนั้นเราถูกชำระล้างโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ และพระองค์ทรงกระทำพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้กระทำให้เรา เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับพระเยซูคริสต์ในการตาย บนไม้กางเขนก็คือตัวเก่าเราได้ถูกตรึงตายกับพระเยซูคริสต์แล้วเหมือนอย่างที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่าข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินโดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ซึ่งรักข้าพเจ้าและได้สละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้านะคะ เมื่อเราทั้งหลายได้เป็นถูกตรึงร่วมกับพระเยซูคริสต์แล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้นำเราในโลกวิญญาณนะคะถูกฝังไว้ร่วมกับพระองค์ก็คือให้เหมือนก็คือการบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ในโลกวิญญาณนั่นเองในการถูกฝังไว้และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ชุบเราให้เป็นขึ้นมาจากความตายวิญญาณเราได้ ใหม่ได้ได้ได้เป็นวิญญาณใหม่วิญญาณเก่าเราก็ ตายไปแล้วนะคะเป็นวิญญาณใหม่ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ใส่วิญญาณใหม่ให้กับเราซึ่งทำให้เราบังเกิดใหม่ในพระเจ้าเมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระเจ้าแล้วเหมือนเหมือนกับคำเดียวกันกับที่พระองค์พยายามที่พระเยซูคริสต์พยายามที่จะอธิบายให้กับนิโคเดมัสได้เข้าใจถึงการบังเกิดใหม่นะคะ นิโคเดมัสบอกว่าโอ๊ย คนแก่ขนาดนี้แล้วจะบังเกิดใหม่ได้ยังไงจะเข้าไปในท้องของครรภ์ของมารดาแล้วคลอดออกมาใหม่เหรอเป็นไปไม่ได้พระเยซูคริสต์ว่าฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะกระทำได้แต่พระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่งดังนั้นเมื่อเราบังเกิดใหม่เกิดบังเกิดใหม่ปุ๊บนะคะเรามีวิญญาณใหม่ร่วมกับพระเจ้าดังนั้น เราจึงมีสภาวะเดียวกันกับพระเจ้าเมื่อเป็นสภาวะเดียวกันกับพระเจ้าแล้วใน part ที่แล้วนะคะที่ได้แบ่งปันก็คือเราได้เป็นบุตรอันเป็นที่รักของพระเจ้าเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของพระเจ้าจริงๆพระองค์ก็ทรงรักเรา ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะคะ รักเราตั้งแต่ปั้นสร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาป กฎแห่งสวรรค์ทำให้เราถูกพรากจากพระเจ้าถูกตัดขาดจากพระเจ้า เราทั้งหลายถูกตัดและแยกขาดจากพระเจ้าพระเจ้าจึงดำเนินแผนการของพระองค์ตามระยะเวลาของโลกนะคะในระยะเวลาของของจักรวาลก็คงจะสั้นนิดเดียวแต่ว่าเมื่อเป็นเวลาของโลกปุ๊บกลายเป็นว่าเป็นเวลาที่เป็นเวลาที่ยาวนานตลอดมาก็ สองพัน กว่าปีกว่าที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ขบวนการแห่งการไถ่ถอนนั้นจะสำเร็จโดยการที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขนตามสัญญา ของพระเจ้าที่ทรงกระทำไว้ตั้งแต่อาดัมกับเอวาล้มลงในความบาป นะ เมื่ออาดัมกับเอวาล้มลงในความบาป ก็จึง มนุษย์จึงถูกตัดขาดจากพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงนะคะโดยที่พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ตัดขาดเรานะคะแต่ว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า โลกก็มีกฎของโลกนะคะเราอยู่ในแรงดึงดูดของของ ของจักรวาลนี้โดยการที่โลกมีแรงโน้มถ่วงมีแรงดึงดูดมีการหมุนรอบตัวเองเพื่อจะให้ดำรงอยู่นะคะกฎเหล่านี้จะต้องถูกสร้างขึ้นถ้าไม่ถูกสร้างขึ้นนะคะไม่ถูกเซตระบบหรือตั้งขึ้นโลกนี้ก็จะถูกเหวี่ยงแล้วก็อาจจะไปชนอันอื่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีมนุษย์เกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้นะคะดังนั้น แม้แต่ร่างกายเราก็มีกฎของร่างกายถ้าเราทำผิดกฎของร่างกายเราก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะคะและถ้าต่อให้เราจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าเราก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกันกับเท่าเทียมกันกับทุกคนนะคะดังนั้นโลกวิญญาณก็มีกฎของโลกวิญญาณเมื่อมนุษย์ นำเชื่อฟังความบาปและล้มลงในความบาปนะวิญญาณมนุษย์จึงได้กลายเป็นมนุษย์แห่งความบาปดังนั้น พระเจ้าก็เตรียมแผนการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า เอาละเมื่อเจ้าล้มลงในความบาปเราจะเตรียมผู้หนึ่งนะคะที่จะเกิดจาก พงพันธุ์ของหญิงที่ไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อเชื้อไขของความเป็นมนุษย์นะของของมนุษย์ฝ่ายชายนะคะ แต่ว่าเกิดโดยการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในรังไข่ของ ผู้หญิงที่บริสุทธิ์คนหนึ่งและคำเผยพระวจนะนั้นก็สำเร็จเป็นจริงเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วก็คือพระเยซูคริสต์ได้เกิดโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นจริงนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกลบล้างไปแล้วนะคะ คิดดูนะพี่น้องเราลองมาสังเกตความเป็นจริงอาจจะไม่ได้อ่าอ่า ความเป็นจริงของโลกนี้และระบบของโลกนี้นะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของความโกหกหลอกลวงนะคะ อยู่ไม่นานค่ะสุดท้ายมันก็จะถูกลบหายจางไปแต่ทำไมเรื่องของพระเยซูคริสต์ที่ได้บังเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมาจารีจึงสามารถดำรงอยู่ได้จนถึงวันนี้และพระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้และได้กล่าวไว้แล้วและดิฉันได้กล่าวไว้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่า บรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้าในฐานะนั้นไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดมาจากพระเจ้านี่เองเป็นเป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำให้เราบังเกิดใหม่ไม่พอนะคะยังให้เราได้เป็นลูกของพระเจ้า ทำไม ทำไมนะคะ เราเป็นแค่ดินที่ถูกปั้นขึ้นมาแล้วพระองค์ทรงระบายลมปราณของพระองค์ลงไปในเราในมนุษย์แล้วมนุษย์ยังกบฏกับพระองค์แต่ทำไมพระองค์ยัง พยายามตลอดเวลาที่จะกอบกู้เรา วางแผนตลอดเวลาที่จะกอบกู้เราและเตรียมวางแผนและเตรียมแผ่นดินไว้เตรียมหญิงคนหนึ่งไว้แล้วก็ให้พระบุตรของพระองค์มาเกิดเพื่อกอบกู้เราเพื่อให้เรายังเพื่อให้เราย้ายจากกฎแห่งความตายมาสู่กฎแห่งชีวิต ทำไมนะในพระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทที่สาม ข้อที่สิบหกได้บอกสิบหกถึงสิบแปดบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้าไม่ได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาในโลกเพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยทางพระบุตรนั้น ผู้ใดที่เชื่อในพระองค์ก็ไม่ถูกพิพากษาแต่ผู้ใดที่ไม่เชื่อก็ถูกพิพากษาอยู่แล้วเพราะเขาไม่เชื่อในพระนามของพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ไม่ว่า เราจะเถียงพระเจ้ายังไงไม่ว่าเราจะบอกว่ามันไม่จริงยังไงไม่ว่าเราจะปฏิเสธเราไม่ยอมรับเราไม่เชื่อ แต่สิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่อ่านวันนี้ไม่สามารถทำให้พลังอำนาจแห่งความเป็นจริงนี้ถูกลบล้างไปได้เลย ความคิดของมนุษย์ความเชื่อของมนุษย์หรือความรู้หรือไม่รู้การรับหรือไม่รับของมนุษย์ไม่สามารถที่จะลบล้างความเป็นจริงว่าเพราะความรักของพระเจ้าจึงได้ประทานลูกชายองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เราเพื่อเราทั้งหลายผู้ที่วางใจในการกระทำของพระบุตรนี้จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราสมควรจะเป็นคนที่มนุษย์สมควรที่จะเป็นคนที่ถูกพิพากษาพระเจ้าสมควรที่จะลงมาแล้วก็ทำให้เราพินาศแต่พระองค์ไม่ทำสิ่งนั้นทำไม เพราะพระองค์ทรงรักเราจึงได้ประสงค์ส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อเรา มาไม่ใช่มาเพื่อพิพากษาจะลงมาพิพากษาก็สมควรแต่พระองค์กลับไม่ได้มาเพื่อพิพากษาเราแต่มาช่วยเราให้รอดจากความบาปผิดบาปของเรา และช่วยกอบกู้เรานะ และผู้ที่วางใจและเชื่อก็ไม่ถูกพิพากษา เราอาจจะบอกว่าฉันมีจุดยืนของฉันเอง ฉันมีความเชื่อของฉันเองฉันมีความต้องการของฉันเองไม่เป็นไรทุกคนสามารถเลือก ตัวเองได้สิ่งที่ตัวเองต้องการได้พระเจ้าไม่ว่านี่คือสิทธิและการให้เกียรติของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เกียรติเรามนุษย์ทั้งปวงว่าคุณมีสิทธิ์เลือกที่จะรับพระเจ้าหรือไม่รับพระองค์ก็ได้จะไม่เชื่อว่าเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อคุณก็ได้ แต่ในฐานะที่เรารู้แล้วในฐานะที่เรามั่นใจและรับรู้สิ่งนี้แล้วเราจะพูด และต่อให้คุณไม่เชื่อเราก็ยังจะพูดสิ่งนี้ว่า พระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางพระเยซูคริสต์เท่านั้นพระองค์ทรงเป็นประตูและเป็นทางเดียวเท่านั้นนะดังนั้นพระองค์ด้วยความรักของพระองค์พระองค์จึงกระทำให้เราทั้งหลายรอดได้บังเกิดใหม่และได้ให้เราเป็นลูกอันเป็นที่รักของพระองค์ความรักนี้ไม่สามารถฉีกเราให้ขาดจากพระเจ้าได้ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า ไม่ว่าจะความลึกความสูงความกว้างการกันดารอาหารการทุกข์ยากลำบาก การการการ ถูกโบยตีถูกเฆี่ยนตีหรือการใดๆก็ตามจะไม่สามารถแยกเราจากพระเจ้าได้ ไม่ใช่เราเก่งนะคะ เราอาจจะล้มเลิกหลายครั้งเราอาจจะงอนพระเจ้าหลายครั้งเราอาจจะแบบ เหมือนกับปฏิเสธพระเจ้าในใจหลังจากที่เราเชื่อแล้วนะคะเราแบบมีเหตุการณ์ที่แย่เกิดขึ้นกับเราเราอยากจะว่าพระเจ้าเราอาจจะไม่เอ่ยปากแต่เราอาจจะมีปฏิกิริยาอยู่ข้างในที่เราปฏิเสธพระเจ้างอนแล้วไม่พูดกับพระเจ้าแล้วไม่ไปโบสถ์แล้วไม่อธิษฐานแล้วไม่อะไรแล้วกับพระเจ้าแล้วเพราะฉันฉันอยากจะฉันจะหันหลังแล้วก็เดินดำเนินชีวิตไปในทางของโลกนี้เหมือนเดิม แต่ สิ่งนั้นไม่สามารถทำให้คุณขาดจากความรักของพระเจ้าได้เมื่อพระเจ้าเมื่อคุณตัดสินใจวางใจในพระคริสต์แล้วคุณเป็นลูกแล้วคุณเป็นแล้วเป็นเลยเหมือนอะไรเหมือนกับการที่คุณ ได้ปฏิสนธิในท้องของแม่ของคุณนะ แล้วคุณก็ คลอดออกมาดังนั้นทั้งสองท่านจึงเป็นบิดามารดาสิ่งนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย คุณอาจจะ โกรธพ่อแม่คุณอาจจะหันหลังให้พ่อแม่หรือพ่อแม่อาจจะไม่เอาคุณนะคะแล้วก็ทิ้งคุณให้กลายเป็นเด็กกำพร้าแต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้คือคุณก็ยังเป็นลูกของพ่อแม่คนนั้นๆอยู่ คุณอาจจะไปเรียกคนอื่นว่าพ่ออาจจะไปเรียกคนอื่นว่าแม่แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือว่าผู้ที่ให้กำเนิดคุณ ก็ยังเป็นบิดามารดาของท่านเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะไม่ว่าเราจะมีปฏิกิริยายังไงกับพระเจ้าปฏิเสธยังไงล้มในความบาปกี่ครั้งก็ตามคุณก็ยังเป็นลูกอันเป็นที่รักของพระองค์ พระองค์จะคอยติดตามดูแลช่วยเหลือกอบกู้คุณเมื่อวันที่คุณล้มลุกคลุกคลานพระองค์ก็จะทรงกระทำอย่างนั้นเหมือนพ่อแม่ที่ดีๆนะ ที่เราสามารถเห็นในโลกนี้แต่พระเจ้าดีกว่าพ่อแม่ที่อยู่ในโลกนี้อีกที่อยู่เบื้องหลังคอยแบ็คไม่ว่าคุณจะทำบาปทำชั่วฆ่าคนจนติดคุกพ่อแม่ก็ยังไปเยี่ยมคุณในคุก แม้ว่าคุณจะเสพยาเสพติดหรือจะทำสิ่งใดก็ตามที่ไม่ดีนะคะพ่อแม่ก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ที่ ติดตามและดูแลชีวิตของคุณคอยแบ็คคอยหนุนคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคุณนี่ขนาดมนุษย์ที่เป็น คนที่เราบอกว่าดีที่สุดแล้วนะเป็นพ่อแม่ที่ดีนะเราไม่นับพ่อแม่ที่ไม่ดีต่อให้เป็นพ่อแม่อย่างที่เคยบอกไปแล้วต่อให้เป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีทิ้งคุณไปนะแต่เราปฏิเสธอย่างนึงไม่ได้ว่ายังไงเขาก็เป็นพ่อแม่เราเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะคะ และแต่ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ดีกว่า มนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้อีก พระองค์จะไม่พระองค์จะไม่ทอดทิ้งคุณไม่ว่าคุณจะอ่อนแอไม่ว่า ดิฉันนึกถึงสิ่งหนึ่งนะคะเวลาที่ดิฉันไปงานแต่งงาน ก็จะมี การปฏิญาณตนของ ของคู่บ่าวสาวนะคะ นะยังไม่ได้แต่งงาน แต่ก็ก็จะก็จะก็จะรู้สึกได้ตลอดเวลาว่าทุกครั้งที่มีการปฏิญาณตนของของคริสเตียนต่อหน้าพระเจ้า ว่าจะรักดูแลกัน ไม่ว่าคุณจะ มั่งมี หรือยากจนลงคุณจะสุขหรือคุณจะทุกข์คุณจะสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสุขภาพแข็งแรงจะอยู่เคียงข้างดูแลจะหนุนจะอุปถัมภ์ค้ำจุนกันจะไม่ทอดทิ้งกันนี่คือคำปฏิญาณที่คริสเตียนจะต้องปฏิญาณต่อหน้าพระเจ้าวันแต่งงาน เวลาที่ดิฉันนึกถึงความรักของพระเจ้า ที่มีให้กับเรา มันเหมือนกับว่า พระเจ้าเป็นผู้ปฏิญาณหรือพูดสิ่งนั้นผู้เดียวและเป็นผู้ที่รักษาคำมั่นสัญญานั้นเพียงผู้เดียวนะคะ แม้แต่เราที่เป็นคริสเตียนที่ดีมากๆนะคะต่อให้เป็นคริสเตียนที่ดีมากๆสังคมยอมรับสังคมบอกว่าดีเราก็รู้ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังบกพร่องอยู่ยังต้องแก้ไขมีความอ่อนแอหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถจะยอมรับตัวเองได้และเราก็กลัวเหลือเกินว่าพระเจ้าจะไม่ยอมรับเราแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ความรักนี้พันธนาการเราและผูกพันเราโดยพระเจ้าฝ่ายเดียว เมื่อเอ่อเมื่อตอนที่ ดิฉันเชื่อใหม่ๆนะคะก็ยังอ่อนแอในเรื่องที่หลายๆเรื่องในความรู้ของพระเจ้าในการ ในในการเผชิญกับสถานการณ์และปัญหาต่างๆนะดิฉันก็ยังอ่อนแอมากๆตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่อนแอมากๆชนิดว่า กลัวเหลือเกินว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งก็เปิดเหมือนกับไปไปเหมือนกับถึงกับไปคือห้องห้องเช่าของดิฉันก็เป็นห้องเช่าเล็กๆมีระเบียงนะ ดิฉันก็กลัวว่าเวลาอธิษฐานกูก็จะกลัวว่าคนในห้องในบ้านนะคะซึ่งนอนรวมกันบิดามารดาน้องๆนะคะนอนรวมกันเนี่ยจะได้ยินว่าดิฉันอธิษฐานดิฉันก็ คือเป็นคนที่ไม่เคยร้องไห้ให้พวกเขาเห็นแต่พอมาเชื่อเจ้าร้องไห้เก่งมากนะคะก็ไปอยู่ที่ระเบียงนะคะแล้วก็ เคยร้องไห้อธิษฐานก็ร้องไห้แบบเหมือนกับ เศรษฐกิจก็ถาโถมสิ่งนั้นก็บีบคั้นเข้ามาสิ่งนี้ก็บีบคั้นเข้ามาเรื่องนั้นก็บีบคั้นเข้ามาดิฉันไปร้องไห้กับพระเจ้าที่ระเบียงแล้วฉันก็พูดคำหนึ่งนะคะกับพระเจ้ายังจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่า พระเจ้าลูกอ่อนแอเหลือเกิน ลูกกลัวเหลือเกินว่าลูกจะปล่อยมือจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงจับมือลูกไว้แน่นๆและอย่าปล่อยมือจากข้าพระองค์ คำอธิษฐานนี้นะคะ เป็นคำอธิษฐานที่ แทบจะเรียกว่ารุนแรงทางด้านวิญญาณของดิฉันอย่างมากแล้วดิฉันก็ ถึงตลอดเวลาที่เดินกับพระเจ้ามาตลอดสามสิบกว่าปีเนี่ยนะคะ ดิฉันไม่ใช่เป็นคนที่ดียอดเยี่ยมไม่ใช่เป็นคนที่ดี ในทางของพระเจ้าในทุกอย่างดิฉันไม่ใช่เป็นคนที่เป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมในทางของพระเจ้า เลยนะคะ แต่ดิฉันตะเกียกตะกายหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้ตะเกียกตะกายแต่พยายามตลอดเวลา ที่จะไม่ทำให้พระเจ้าเสียใจ แต่ถามว่าความพยายามของดิฉันล้มเหลวล้มเหลวดิฉันทำให้พระเจ้าเสียใจไม่รู้กี่ครั้งแต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นความจริงก็คือว่าพระเจ้าทรงพันธนาการเรา และยึดเราไว้โดยลำพังเพียงผู้เดียวจริงๆเราอยู่ในโลกนี้เราเหยียบบนโลกนี้เราอ่อนอ่อนแอมากพี่น้อง เราพร้อมที่จะล้มลงในความบาปเราพร้อมที่จะบ่นพระเจ้าเราพร้อมที่จะหันหลังให้กับพระเจ้าเราพร้อมที่จะปฏิเสธพระเจ้าตลอดเวลาเราพร้อมที่จะให้โลกนี้ดูดคืนเรา และเราพร้อมที่จะให้โลกนี้สวมเราแล้วเราก็ปฏิบัติประพฤติตนตามแบบของโลกนี้คิดแบบโลกนี้คิด เราพร้อมที่จะ ที่จะ ล้มลงในความปรารถนาและความต้องการของตัวเองตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งพี่น้องที่รักก็คือว่าความรักของพระเจ้าไม่เคยขาดจากชีวิตของพี่น้องแน่นอน สังเกตให้ดีดูให้เห็นขอให้ตาใจฝ่ายวิญญาณของพี่น้องเปิดออกและได้เห็นว่าความรักนั้น ฉุดคุณไว้จับคุณไว้และไม่เคยให้ความรักของพระองค์อ่อนแสงลงในชีวิตของคุณเลยเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์คำว่ารักโลกหมายถึงรักทุกคนต่อให้คุณจะเชื่อพระองค์ไม่เชื่อพระองค์ปฏิเสธพระองค์ ไม่ปฏิเสธพระองค์พระองค์ก็รักแต่ผู้ที่รอดมีเพียงผู้ที่ยอมวางใจในการงานของพระเจ้าที่ทำบนไม้กางเขนเท่านั้น ความรอดมาถึงบุคคลที่ยอมรับ ดังนั้นหากจะเกิดฝั่งหนึ่งพินาศและฝั่งหนึ่งไม่พินาศ ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าทรงอยุติธรรม คุณเลือกของคุณเองคุณตัดสินใจของคุณเองความรักยัง standby สมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้ารัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้ารักคนที่ต้อนรับแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนที่ไม่ต้อนรับแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่มันเป็นระบบระเบียบและกฎทางโลกวิญญาณว่า จะต้องเกิดการวางใจและเชื่อในพระเจ้าผู้มองไม่เห็นนี้ว่าทรงพระชนอยู่จริงและสามารถนำเราออกจากความบาปและความตายผ่านการตายของพระเยซูคริสต์ได้นั่นแหละท่านจึงจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ สิ่งเหล่านี้พระองค์ได้ประทานพันธสัญญาอันยิ่งใหญ่และล้ำค่าของพระองค์แก่เราเพราะว่าโดยทางพระสัญญาเหล่านี้พวกท่านจึงได้มีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้าคือบังเกิดใหม่เป็นลูกพระเจ้าและพ้นจากการเสื่อมทรามความพินาศในวิญญาณในโลกซึ่งเกิดจากตัณหาชั่วคือความบาปในโลกวิญญาณซึ่งอยู่ในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สี่พี่น้องสามารถไปเปิดอ่านได้นะคะและในหนึ่งหนึ่งยอห์น บทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดได้บอกว่าในการได้เข้าส่วนร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระคริสต์นี้ความรักซึ่งเป็นความรักแบบอากาเป้แบบพระเจ้านี้จึงได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนในเราทั้งวิญญาณและจิตวิญญาณเราจึงมีความมั่นใจในวันพิพากษาที่เรามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมก็เพราะวิญญาณและจิตใจของเราขณะนี้ขณะที่อยู่ในโลกนั้น เป็นวิญญาณและจิตใจที่เหมือนกับวิญญาณจิตของพระคริสต์เป็นอันเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังนั้นสวรรค์จึงสามารถรับได้ ถ้าวิญญาณนี้ไม่ถูกเปลี่ยนนะ ต่อให้เราตายไปเราจะทำขบวนการแบบไหนก็ตามอย่างดีที่สุดทุ่มเงินมากสุดเพื่อจะให้พิธีกรรมเหล่านั้นดูหลวยสวยหรูและทำให้รู้สึกว่ามั่นใจว่าผู้ที่ตายจากไปแล้วนั้นได้ขึ้นสู่สวรรค์แต่พี่น้องที่รัก ไม่สามารถเพราะวิญญาณเหล่านั้นยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นระบบเดียวกันกับพระเจ้าหรือแบบเดียวกันกับพระเจ้า ความรักอากาเป้ของพระเจ้าเป็นความรักที่ เป็นความรักฝ่ายเดียวถ้าพูดถึงเป็นความรักฝ่ายเดียวที่มั่นคงนิรันดร์และไม่เปลี่ยนแปลง เป็นความนี่คือความรักแบบพระเจ้านะความรักแบบพ่อกับแม่ ก็อาจจะมีเบื่อหน่ายและยังมีพฤติกรรมที่อาจจะมีโบยตีเฆี่ยนตีหรืออะไรก็ตามที่รุนแรงหรือพลัดพรากหรือจากความรักของบิดามารดาที่มีต่อเราก็ยังบกพร่องความรักที่มีเพื่อนต่อเพื่อนก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็ยังมีความบกพร่องต่อให้รักมากขนาดไหนก็ยังมีความบกพร่องและทำร้ายกัน ความรักแบบ หนุ่มสาวอาจจะเป็นความรักที่มากพุ่งสูงสุดแต่เมื่อถึงจุด ต่ำสุดก็สามารถแยกขาดจากกันจนกระทั่งมองไม่เห็นความรักที่เคยพูดถึงกันนั้นได้อีกเลยก็มีนะคะแต่ความรักแบบอากาเป้คือไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความรักนี้ให้อ่อนแสงลงได้ นั่นคือความรักแบบอากาเป้ซึ่งพระเจ้าทรงมีให้กับมนุษย์โลกทุกคนนะ เหตุฉะนั้นในโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งนะคะเหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเพื่อเห็นแก่พระคุณความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลายข้าพเจ้าขอร้องท่านให้ยอมมอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย พร้อมสมองความคิดและสติปัญญาของท่านให้สมกับที่พระเจ้าได้กระทำให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่บริสุทธิ์สะอาดศักดิ์สิทธิ์เป็นสมบัติส่วนตัวของพระเจ้าที่พระเจ้าสามารถรับได้และเป็นที่โปรดปรานพอพระทัยของพระเจ้า ซึ่งเป็นการกตัญญูต่อพระเจ้าที่สมควรในวิญญาณของเราที่ได้บังเกิดใหม่โดยพระคุณพระเจ้าและเป็นการนมัสการพระเจ้าโดยวิญญาณและความจริงดังนั้นเมื่อเราเมื่อเราได้เชื่อและวางใจแล้วเราได้เป็นลูกพระเจ้าแล้ว ไม่ได้เป็นข้อกฎบังคับหรือเป็นสิ่งที่ต้องทำถึงจะได้รับความรอดนะ แต่วิงวอนว่าในเมื่อสะอาดบริสุทธิ์แล้วจงดำเนินชีวิตอย่างคนที่สะอาดบริสุทธิ์ โดยการเปลี่ยนความคิดจิตใจให้เป็นระบบเดียวกันกับ ลูกพระเจ้า ให้เป็นระบบเดียวกันกับพระเจ้าเพื่อว่าเราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้เราจะดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงเข้มแข็งและแข็งแกร่งและสามารถที่จะ ให้ความมั่นคงเข้มแข็งแข็งแกร่งของเรานั้น เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าถามว่าพระเจ้าพอพระทัยเราไหมจริงๆต่อให้แบบเราดีหรือไม่ดีมันไม่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้พระเจ้าพอพระทัยหรือไม่พอพระทัยกับเราเลยแต่ว่า เราคิดดูดิถ้าเราเป็นลูกที่น่ารักอะไรเงี้ย พ่อแม่เราก็ชื่นใจใช่ไหมในความชื่นใจนั้นต่อให้เราเป็นลูกที่ไม่น่ารักพ่อแม่เราจะจะลด ความรักของพระเจ้าของพ่อแม่เราจะลดลงไหมก็ไม่ลดลงหรอกค่ะอาจพ่อแม่เราอาจจะเสียใจอาจจะรู้สึกกระทบกระเทือนถูกเสียถูกเสียใจ อาจจะแบบเหมือนกับ ความชื่นชมยินดีความสุขของพ่อแม่ก็จะหายไปนะอันนั้นก็ข้าพเจ้าก็วิงวอนเหมือนกันนะคะวิงวอนตัวเองด้วย ว่าเราให้เราถวายตัวให้กับพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาเรา เมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราเป็นร่างกายใหม่แล้วให้ร่างกายนี้เป็นเครื่องบูชาอันมีชีวิตแด่พระเจ้า ให้ร่างกายของเรานี้เป็นวิหารอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าท่านไม่มีชีวิตอีกต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้าผู้ที่ ผู้ที่รักข้าพเจ้าและได้สละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้าอันนี้ฉันก็จะขอจบ ตอนที่สี่นี้ไว้ ที่นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็มาต่อ ตอนต่อไปโดยที่อาจารย์วรพรจะเป็นคนแบ่งปันในอาทิตย์หน้านะคะ เราอธิษฐานร่วมกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณของพระองค์ที่มีในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่ความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงขอบคุณที่ได้เป็นบุตรของพระองค์ช่วยเราทั้งหลายให้ตาใจฝ่ายวิญญาณที่จะเปิดออกมองเห็นความจริงเหล่านี้ เพื่อเราทั้งหลายจะมีความมั่นคงเข้มแข็งในการยืนอยู่บนโลกนี้ไม่ว่าเราจะล้มลงกี่ครั้งเราจะลุกขึ้นได้และเราจะลุกขึ้นได้ในทุกๆครั้งที่เราล้มลงด้วยความมั่นใจไม่ได้มั่นใจในตัวเองไม่ได้มั่นใจในการกระทำเราดีไม่ดีแต่มั่นใจในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลายเราทั้งหลายขอมอบชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรของเราพี่น้องข้าพระองค์ที่เชื่อในพระเจ้าพี่น้องข้าพระองค์ที่ออนไลน์และอยู่ในสถานนมัสการแห่งนี้ในเช้าวันนี้อวยพรการนมัสการที่จะเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเต็มเปี่ยมดังฝนของพระองค์ที่ชุ่มฉ่ำเทลงมาในจิตวิญญาณของเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายได้รับการหนุนจิตชูใจได้รับการชูใจขึ้นในถ้อยคำของพระองค์ได้รับการหนุนจิตชูใจขึ้นให้พระวจนะของพระองค์เป็นเหมือนถ้อยคำที่พุ่งเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้คนที่จะได้รับการบังเกิดใหม่และได้รับการช่วยกู้และได้รับการหนุนใจพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์อวยพรทีมงานทุกคนให้ได้รับพระพรซึ่งมาจากพระองค์อวยพรพี่น้องข้าพระองค์ที่อยู่ทางบ้านอวยพรพี่น้องข้าพระองค์ที่มานมัสการในเช้าวันนี้ให้เดินทางปลอดภัยลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดี